ครับวันนี้จะมาสอนทำผัดผงกะหรี่นะครับ อ่าเราใช้ผงกะหรี่ตาปืนนะครับ อ่าผงกะหรี่เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ เราใส่นมสดคาร์เนชั่นนะครับ น้ำมันได้เผาอยู่นู่นนะ นู่น มอสขอน้ำมันพริกเผาหน่อย โอ้แต่ละคนไว้เลย อันนี้คือน้ำมันพริกเผานะครับ ไปตามมาเครื่องปรุงผมจะใช้น้ำซอสที่ทางร้านเคี่ยวนะครับหนึ่งกระบวย น้ำมันหอย หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาครับ เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสองฟองนะครับ แล้วก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากัน เดี๋ยวไปดูวิธีการผัดกันนะครับ ผัดผงกะหรี่เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอม ร้อนเหรอ หอมหัวใหญ่ พริกหยวกแดงนะครับแล้วก็พริกหยวกเหลือง แล้วก็เครื่องทะเลครับ ดีนะ ได้ไหม แล้วเราก็จะเอาน้ำซอสผงกะหรี่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ช่วงเวลานี้คือใช้ไฟอ่อนเลยนะครับ ไม่ต้องไปตักร้อน เราจะทำให้ผงกะหรี่กับเนื้อไข่มันเป็นครีมนะครับให้มันมันๆแล้วก็จะขึ้นใส่ขึ้นช่ายกับต้นหอมครับ แล้วโรยพริกไทย ปิดไฟเลยครับ เนื้อผงกะหรี่เราจะเป็นครีมอย่างเงี้ยนะครับ มันๆครับ นี่โอเค